เอาละครับก็ได้ฤกษ์ได้ยามมาลงคลิปสักทีนะครับหลังจากห่างหายไปเป็นอาทิตย์เลยด้วยความที่ว่าผมเนี่ยไม่สบายครับก็เลยมาอัดคลิปให้เพื่อนได้รับชมเนี่ยไม่ได้ครับและในคลิปนี้เนี่ยผมมีตัวละครมาแนะนำเว้ยนั่นก็คือตัวละครอย่าง Vyron ด้วยความที่ว่าผมเล่น Vyron มาประมาณ 700-800 เกมและผมก็มีความรู้เกี่ยวกับตัวละคร Vyron ในระดับหนึ่งมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับแต่ก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้นผมก็จะตัดมาอยู่ในแผนที่ Zero Dam กันเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู option ของ Vyron กันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือ C4 นั่นเองนะครับสามารถทำได้หลายจังหวะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะเข้าชาร์จนะครับหรือว่าจังหวะถอยนะครับจังหวะที่แบบเพื่อนชุบก็สามารถปา C4 เบรกได้นะครับหรือว่าจะเอา C4 มาพังกับดักของอ้วนโล่หรือว่าพัง trap ของอ้วน trap ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้า C4 เนี่ยแปะโดนตัวศัตรูเมื่อไหร่แน่นอนครับว่าตาย 100% ครับ และต่อมานั่นคือ ulti ของ Vyron นั่นเองนะครับโดย ulti ของ Vyron เนี่ยจะทำการยิง knock up ออกไปนะครับเวลาที่โดนศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะติดน็อกนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับโดย ulti ของ Vyron เนี่ยถ้าจะให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยเราเนี่ยจะต้องยิงประมาณ 55-60 เมตรครับ
This way.
ถ้ายิงระยะเนี่ยการันตีเลยน็อก 100% ถ้าเขาไม่มี skill พุ่งอะนะแต่ถ้าระยะสั้นกว่า 30 เมตรเนี่ยผมแนะนำให้ยิงชิ่งกำแพงเอานะครับเพราะว่ามันเนี่ยจะช่วยทำให้โดนศัตรูได้ง่ายขึ้นครับ และ skill ต่อมานั่นก็คือ skill signature ของ Vyron นั่นเองนะครับเป็น skill ที่ทำให้เราเนี่ยมีความพลิ้วไหวแล้วก็ลื่นไหลในการเล่นมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการโยกเป้านะครับหรือว่าการหนีก็ทำได้เช่นเดียวกันครับนั่นก็คือ skill พุ่งนั่นเองครับโดย skill พุ่งเนี่ยเวลาที่เราฆ่าคนหรือฆ่าโอเปอเรเตอร์ได้เนี่ยมันจะ reset cooldown ให้เลยครับแต่ถ้าฆ่า bot มันก็จะ reset cooldown เช่นเดียวกันครับแต่ว่าจะ reset น้อยลงครับ และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือ skill ติดตัวของ Vyron นั่นเองนะครับโดย skill ติดตัวของ Vyron เนี่ยเวลาเราตกจากที่สูงเนี่ยเราสามารถยิงต่อได้เลยครับรวมไปถึงเวลาที่เราตกจากที่สูงเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราระดับหนึ่งครับและถ้าตกแบบสูงมากๆเนี่ยขาเราจะไม่หักเว้ยและเลือดเนี่ยก็จะลดน้อยกว่าตัวละครตัวอื่นด้วย ก็เทคนิคและ skill ของ Vyron เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูมุมยิงมุมเล่นของ Vyron ประจำ Zero Dam ของผมกันเลยดีกว่านะครับ มาครับแล้วมุมแรกที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือมุมนี้เว้ย อยู่ตรงเมเจอร์
Heading to this place. Cancelled.
เราเนี่ยสามารถปีนข้ามตรงนี้ไปได้เลยเว้ย รวมทั้งปีนออกก็ปีนได้เช่นเดียวกันครับ แล้วมันจะเป็นมุม Vyron ได้ไงพี่ คือตัวอื่นมันก็ทำได้ปะ แน่นอนครับว่ามันมีเฉพาะ Vyron ที่ทำได้อยู่ นั่นก็คือมุมนี้ นี่
Enemy located.
หรือว่ามุมนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ครับ
Move there.
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มุมแรก และมุมต่อมาที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือมุมนี้เว้ย ผมใช้ บ่อยมากๆในแอดมิน
Move there.
ประมาณนี้ครับ และมุมต่อมาที่จะแนะนำนั่นก็คือมุมนี้เว้ย
Heading to this.
คือมันจะมีศัตรูอยู่ตัวหนึ่งอะที่มันจะชอบแบบมานั่งนิ่งอยู่ตรงเนี้ย มานั่งแบบแอบนั่ง peek รอยิงหัวเราอะถ้าเรา peek สวนอะแล้วหัวเราไม่หนาพออะผมว่ามีโอกาสล้มสูงครับ ผมก็เลยทำการปา C4 แล้วก็วิ่งออกมาซ้าย ยิงแล้วก็พุ่ง มุมนี้ก็ประมาณนี้ครับ หรือว่าจะเป็นมุม basic ของ Vyron ที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นเคยกันดีอย่างมุมนี้ครับ หรือว่าจะเป็นมุมที่ไว้ใช้ดักยิงคนอย่างมุมนี้ก็ได้เหมือนกัน ครับ
This way.
เย็ดมัม หรือว่าจะเป็นมุมยิงที่ไว้ดักยิงคนอย่างมุมนี้ก็ได้เหมือนกัน ครับ
Move there.
และมุมดักยิงต่อมานั่นก็คือมุมขอบบันไดอย่างมุมนี้ครับ
Move there.
หรือว่าจะเป็นมุมที่ advance ขึ้นไปอีกอย่างมุมนี้ครับ
This way.
แต่เอาจริงๆอ่ะมุมมันเยอะเว้ยคนดูเอามาบอกอ่ะก็คงน่าจะไม่หมดอ่ะผมว่าคือผมจะเอามุมที่แบบผมใช้หลักๆมาบอกละกันนะครับ และมุมต่อมานั่นก็คือมุมนี้เว้ย เราจะยิงน็อกไปก่อนก็ได้เหมือนกันครับ และมุมต่อมามุมสุดท้ายนั่นก็คือมุมนี้ครับ
Move there.
ใช้ในกรณีที่ดักหรือว่าใช้ในกรณีที่บวกกับประตูแตกก็ได้เช่นเดียวกันครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมีอีกมุมนึงที่ผมเนี่ยลืมนั่นก็คือมุมตรงนี้ โอ้เกือบแล้ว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  นี่เห็นปะ ยิงได้นะครับยิงได้หลายมุมเลยแล้วก็เข้าได้ด้วยโอเคมุมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดู setting การตั้งค่าของผมกันต่อเลยดีกว่านะครับมาดูความเร็วก่อนเลยดีกว่านะครับคือความเร็วเนี่ยผมจะใช้เป็นเร่งความเร็วครับเร่งความเร็วเนี่ยจะอยู่90ครับแล้วก็เร่งความเร็วในการยิงอ่ะจะอยู่แค่1นะครับและความไวต่อมานั่นก็คือความไวในการหมุนมุมมองเวลายิงนั่นเองนะครับผมก็จะปรับประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยใช้นิ้วช่วยแบบนิดเดียวนิดเดียวจริงๆครับแต่ว่าที่ต้องปรับแบบนี้เนี่ยเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมเวลาฟันเนี่ยผมชอบแบบ หันจอใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ยมันหันได้เว้ย แต่ว่าเวลายิงอ่ะมันหันจอได้ไม่เยอะเว้ยเนี่ยเห็นปะมันหันจอได้แบบนิดเดียวอ่ะมันก็ช่วยทำให้ผมเนี่ยคุมปืนได้ดีมากขึ้นครับและในส่วนของความไว gyroscope เนี่ยผมก็จะปรับประมาณนี้เลยนะครับโดยรวมเนี่ยจะอยู่ประมาณ247ครับแนวตั้งจะอยู่ประมาณ122เนาะแล้วก็แนวนอนจะอยู่272ครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เป็น basic เลยครับไม่ได้ปรับเพิ่มเติมอะไรนอกจาก ปรับเพิ่มใน ROG นั่นก็คือการเพิ่มความเร็วของ gyroscope นั่นเองนะครับส่วนปุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ skill ของมุมยิง Vyron เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ส่วน setting การตั้งค่าเนี่ยก็ลงไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู gameplay สักนิดสักหน่อยกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้านเติมเกม ZGODH เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง ZGODH เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ยังไงให้เก่งครับ ผมยิงคนแทบไม่ได้เลยแล้วสุดยอดเล่น10เกมรอดแค่3เกมท้อจัด ก็ดักตัดให้ได้ก็พอครับ อยากยิงคนได้ก็ลองเล่นเป็น
ระวังที่รอด3เกมมันไม่โซโล่
ลองเล่น Vyron ดูครับ มันโยกเป้าทำนู่นทำนี่ได้เยอะอยู่ แต่สำหรับแบบคนเล่น gyro ไวๆนะ Vyron อะ เล่นช้าๆเล่นไม่ค่อยได้หรอก หันไม่ทัน เหมือนจะอยู่ระเบียงนะ ไม่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เออ
เข้าไปในห้องตัวหนึ่ง เนี่ย
โอ้ยเชี่ยบอสอยู่ระเบียงพี่
โอ้ยเกือบตาย
บอสตาย ลัดเขาเรียกว่าลัดช็อตแบบคม
แม่ง
ที่ประตูมาตัวนึง
หลัง
สองตัวก็
ฝั่งคอนใช่ไหมฝั่งคอนมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าตายอนาถจิตอนาถใจจัด อืมฮึ
โอ้โหหมวกอะไรวะตายว่ะ หมวกคือ เรื่องหมวกที่แตก ใช่จริงๆ
โอ้โหใกล้ๆ
ตรงไหนอะพี่
นั่นน่ะข้างใน มีนะระวังนะรูดไปนะ
ไว้ไว้ไว้
สวย
ตอนแรกคิดว่าอยู่ในห้องนะ ไอ ห้องซ้ายอะ คนนั้นเนี่ย
เดี๋ยวผมโดนบอสยิงซ่อมมาเดี๋ยวต้องโดน
คนนั้นเนี่ย
เฮ้ย
พี่ถอยมาถอยมาถอยมา
ใช่ใช่ใช่
ประตูถีบซ้ายอีกประตูนึงไม่ใช่ประตูนี้ลูกผมหมดยังไม่ได้เติมเลยไม่ต้องรอแป๊บนึงน้องข้างบนก็มีพี่ข้างบนก็มี
เดี๋ยวมันพูดเลย เดี๋ยว
เซตห้าตัวหนึ่งเซตหนึ่งเซตสามตัวหนึ่งเซตสี่ตัวหนึ่ง มีแท็บมีก้อนแท็บ
แป๊บนึงไงต่องน้องเองรอพี่แป๊บ
ก็ต้องห่วงแล้วตัวหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บผมเจ็บผมเจ็บน็อกไปตัวหนึ่ง
วิ่งหาแค่ ไอ้
อยู่ฝั่งไอ้ต่องตัวหนึ่ง
โอเคผมริวฮิว หนีขึ้นข้างบนเหรอ
เป็นแบบห้องแตกห้องแตก
เออหนีขึ้นข้างบน ไหวปะ
ตายแล้วตายแล้ว
แล้ว
GG bro ให้ยา แบบนี้แบบใครยังไม่ได้กด sub ต้องกด sub แล้วไหมอ่ะช็อตเนี้ยเฮียของจริงจัดช็อตโจจัดอ่ะ ยอ จะได้ว่ะเชื่อแม่งหมันว่ะ เนี่ยมันต้องวิ่งใส่อย่างนี้เฮีย มัวแต่แบบ ดักปงดักปาด
สองสอง
แต่ว่ากูว่าเซตน่าจะไม่ดี กูว่าเลย <laughs> เนี่ย
เซตที่สองเซตดีอยู่นะผมว่า
ที่สองอะเซตดี ที่แรกไม่ดีเลย
ใส่หมวกกันดูพี่ถ้าหมวกเป็นหมวกเทียม
แต่หัวเกณฑ์มาเหรอ
โอ้ยตัวนี้ดีจัดเฮีย สกาไม่ได้ลั่นทักดอก
เป็นโคตรถึง
กระเป๋าแดงนะแต่แบงค์
โอเค
เขาด้วย เป็นคน
ผมขอยืมหมวกตอนนั้นมาใส่ก่อนนะหมวกผมไปหมดละ
อะไรอะไร
ผมก็ว่ากะปล่อยดีแล้วนะ แต่ถ้าปล่อยก็ไม่ได้อะไรเลยนะ
วิ่งหนีไปแล้วโอ้โห ไหนซื้อ
แล้วของแม่งอย่างกาก
โหเฮียตะกา 400,000เพราะไอ้นี่เฉยๆหรอกกระสุนที่เหลือแบบของมันยัง
<laughs>
โกงเลย
หมวกแกเหลือเท่าไหร่อะแต่แบงค์แกเอาหมวกให้ผมก็ได้นะ หมวกตัวที่ผมหยิบมามัน50
34
50เลยอะ
34
แกเอาหมวกแกมาตอบหมวกแกมา
เอาไปเลยไม่เป็นไรหรอกใบเดียว
นี่วิ่งออกไประเบียงไปตกใจหมดเลย กูโดนลาด
ทำไม <laughs> ทำไม AB ไม่กระโดดยิงอย่างนี้ AB มันกระโดดขึ้น scope ไม่ได้ครับ <laughs> ไอ้อะ drop shot ใน AB ก็ต้องยิงก่อน drop นั่นแหละเหตุผลว่าทำไม AB ผมไม่ค่อย drop shot เพราะว่า AB มันต้องกดยิงค้างก่อน drop shot ไง มันทำไม่ได้อ่ะ
ปรับลงมากคอนน่า ไอตี้นี้ฝ่ามั้ง ตี้ที่มา ถีบประตูนะ
ที่นั้นแหละตัว ที่นั้นแหละใช่ใช่ใช่สามตัว เฮ้ยผมยิงไปอีกตัวหนึ่งไอ้เชี่ย นี่นี่นี่ เดี๋ยวลืมเลยตัวนอก เออ แม่งกูจะทิ้งของตะเละ
แค่อย่างเดียว
เอาละครับคลิปแนะนำตัวละคร Vyron ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหากเพื่อนชื่นชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคลิปต่อไปอยากให้ผมแนะนำตัวละครตัวไหนเล่นปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะรีบทำให้แบบว่องไวเลยครับ